โลกของเราเคยมีชายอยู่คนหนึ่งชายที่ถูกคนทั้งโลกเรียกว่าเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์สปอยหนังเทพเจ้ากวนอูหนังเรื่องนี้อิงจากประวัติศาสตร์แต่ไม่ได้ 100% ผมจะขอเล่าเฉพาะเนื้อหาในหนังเท่านั้นถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมเรื่องราวของกวนอูกันครับแรกเริ่มเดิมทีนะครับกวนอูเนี่ยเป็นเพียงคนขับเกวียนเทียมวัวธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งแต่นั่นคือภายนอกจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่มีวรยุทธ์ล้ำเลิศมากที่สุดคนหนึ่งในแผ่นดินเพียงแค่กวนอูไม่ได้แสดงมันออกมาให้ใครเห็นกวนอูหลงรักหญิงสาวคนหนึ่งในหมู่บ้านเดียวกันเธอชื่อว่าฉีหลานวันหนึ่งเธอถูกพวกทหารวางแผนฉุดพวกทหารพวกนี้แอบเข้ามาที่บ้านตอนกลางคืนฮะในคืนนั้นเองกวนอูที่รู้แผนของพวกมันจึงทำการลอบสังหารพวกทหารจนลาโลกกันยกทีมแล้วทิ้งเพียงศพเอาไว้หน้าบ้านของหญิงสาวเช้ามาก็มีคนมามุงดูเจ้าหน้าที่ถูกฆ่าแต่ก็ไม่มีใครรู้นะครับว่าเป็นฝีมือของใครเวลาได้ผ่านไปกวนอูได้กลายมาเป็นแม่ทัพใหญ่ของเล่าปี่และได้เป็นพี่น้องร่วมสาบานกันด้วยและหญิงสาวที่เขาหลงรักก็กำลังจะกลายเป็นพี่สะใภ้พ่อแม่ของนางแนะนำนางให้กับเล่าปี่จีนยุคนี้มีสงครามรบพุ่งกันอย่างดุเดือดและวันที่ไม่คาดคิดก็มาถึงโจโฉบุกเผาทำลายบ้านเมืองของเล่าปี่ศึกครั้งนี้กวนอูและพี่สะใภ้ต้องตกเป็นเชลยของโจโฉแบบไม่สมัครใจโจโฉยังคงทำสงครามอย่างต่อเนื่องและศึกครั้งนี้กำลังรบกันอย่างดุเดือดเหมือนเช่นเคยแม่ทัพฝั่งข้าศึกบุกทะลวงมาถึงหน้ากำแพงเมืองโจโฉจึงมาไหว้วานให้กวนอูออกไปสังหารแม่ทัพฝั่งข้าศึกให้ส่วนกวนอูเองก็ไม่อยากทนเห็นคนเจ็บล้มตายไปมากกว่านี้ถ้าหากว่าการฆ่าแม่ทัพฝั่งตรงข้ามจะทำให้จบศึกโดยไวเขาก็ตกลงที่จะทำกวนอูต้องการทหารม้าฝีมือดี30นายไปกับเขาก่อนที่เขาจะพูดกับเหล่าขุนศึกของโจโฉว่าเรารับใช้เจ้านายคนละคนกันเราไม่เคยเป็นพี่น้องกันแต่การรบวันนี้ทุกคนคือพี่น้องข้าขอให้เราร่วมรบกันดั่งพี่น้องก่อนที่จะคารวะเหล่าขุนศึกของโจโฉเตียวเลี้ยวเป็นหนึ่งใน5ทหารเสือของโจโฉพูดขึ้นมาคนแรกว่าจะไปกับกวนอูและเหล่าขุนศึกคนอื่นๆก็เอาด้วยขณะที่แม่ทัพฝั่งข้าศึกบุกถึงหน้าประตูเมืองกวนอูก็นำทัพม้าเข้าตีตลบหลังจากนั้นเข้าทำการดวลตัวต่อตัวกับแม่ทัพข้าศึกแล้วการต่อสู้ก็จบลงอย่างรวดเร็วครับความดีความชอบครั้งนี้ทำให้พระเจ้าเฮียนเต้ประทานยศให้กวนอูเป็นแม่ทัพฝ่ายหน้าและเลื่อนขั้นเป็นขุนนางแต่กวนอูปฏิเสธเพราะเขาจะอยู่ที่นี่จนกว่าจะได้ข่าวของเล่าปี่เท่านั้นจากนั้นเขาก็จะกลับไปหาเล่าปี่ทันทีเมื่อรู้ว่าเล่าปี่อยู่ที่ไหนเขาไปแน่นอนหลายๆครั้งที่มีโอกาสพบกันโจโฉก็จะพูดให้กวนอูมาทำงานร่วมกับเขาแต่ไม่ว่ากี่ครั้งกวนอูก็ปฏิเสธแต่แม่นางฉีหลานหรือพี่สะใภ้กลับไม่เห็นด้วยที่กวนอูจะอยู่ที่นี่เธอคิดว่ากวนอูควรจะออกไปตามหาเล่าปี่แล้วกลับไปทำงานกับเล่าปี่ทิ้งเธอให้อยู่ที่นี่ก็ได้แต่ที่กวนอูต้องอยู่ที่นี่ก็เพื่อที่จะปกป้องแม่นางฉีหลานนั่นแหละครับแต่กวนอูไม่ได้พูดมันออกไปได้แต่พูดกับนางว่า ข้าขอโทษที่ทำให้ผิดหวัง กลับมาที่โจโฉยังคงพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะเอาชนะใจกวนอู ในยามศึกสงครามวัตถุดิบทำอาหารนั้นหายากมาก แต่โจโฉก็ยังให้คนไปหา แล้วก็ทำอาหารเหอถงให้กวนอูได้ทาน เพื่อที่จะเอาชนะใจเขา คืออาหารเหอถงนี่เป็นอาหารพื้นบ้านของกวนอูนะครับ ทั้งอาหารรสเลิศทั้งเหล้าชั้นดี โจโฉรินเหล้าให้กับกวนอูอย่างนอบน้อม กวนอูไม่เข้าใจการกระทำเช่นนี้ จึงถามไปว่าข้าเป็นแค่สามัญชนทำไมต้องนอบน้อมขนาดนี้ โจโฉตอบกลับมาว่าถ้าหากว่าการประจบประแจงทำให้แผ่นดินสงบได้ข้าจะคำนับเจ้าไปจนชั่วชีวิตข้า แต่กวนอูแย้งว่าข้าไม่ใช่นักรบผู้ยิ่งใหญ่ ในกองทัพท่านมีทหารฝีมือดีตั้งเยอะ ถ้าข้ายังอยู่ที่นี่จะทำให้พวกเขาลำบากใจ กวนอูย้ำเสมอว่าเล่าปี่กับเขาเป็นดั่งพี่น้องร่วมสาบานกัน แต่บุญคุณของท่านข้าจะต้องทดแทนแน่ แต่ถ้าหากท่านคิดว่าวันข้างหน้าข้าจะทำให้ท่านลำบาก ก็จงฆ่าข้าซะตอนนี้ โจโฉไม่เข้าใจจริงๆครับว่าทำไมกวนอูถึงจงรักภักดีกับเล่าปี่ขนาดนี้ ทั้งคู่ก็ดื่มกันไปคุยกันไปอย่างถูกคอ กวนอูได้แต่พูดขอบคุณโจโฉกับน้ำใจที่เขามีให้ แต่ในใจของกวนอูรู้ดีจะให้เขาหักหลังเล่าปี่นั้นเขาทำไม่ได้จริงๆ แต่การดื่มครั้งนี้เป็นแผนการของโจโฉ ในอาหารกวนอูถูกวางยาให้ขาดสติ และโจโฉได้ให้คนสกัดจุดพี่สะใภ้แล้วพามันนอนที่ห้องของกวนอู หวังจะให้กวนอูได้เสียกับพี่สะใภ้เพื่อที่จะให้แตกคอกับเล่าปี่ กวนอูพยายามคุมสติเอาไว้ ซึ่งพี่สะใภ้เธอขยับตัวไม่ได้ ได้แต่นอนแน่นิ่งอยู่บนเตียง ด้านบนห้องมีสายลับถูกส่งเข้ามา กวนอูดึงสติแล้วปากาน้ำใส่จนร่วงลงมา สายลับพูดว่าท่านเล่าปี่ส่งข้ามา ตอนนี้ท่านเล่าปี่อยู่ที่ลู่หยาง หลังจากที่ส่งข่าวเสร็จสายลับก็ปิดชีวิตตัวเองลาโลกไปเลย กวนอูขอเข้าพบโจโฉเพื่อบอกลาอย่างเป็นทางการ แต่โจโฉรู้อยู่แก่ใจครับว่ากวนอูมาทำไม จึงตั้งใจหลบหน้าไม่ยอมพบกวนอู กวนอูไม่มีทางเลือกนอกจากฝากลาโจโฉด้วย แล้วก็จากไป ขณะที่โจโฉจำใจปล่อยกวนอูไป พร้อมกับสั่งเหล่าขุนนางและแม่ทัพว่าห้ามใครแตะต้องกวนอู ท่ามกลางเสียงคัดค้าน เพราะถ้าหากปล่อยกวนอูกลับไปหาเล่าปี่ อนาคตพวกโจโฉเองเนี่ยแหละครับที่จะลำบาก แต่โจโฉบอกว่าข้าตกลงกับเขาไว้แล้ว ยังไงก็ต้องทำตามข้อตกลง ขณะที่กวนอูพาพี่สะใภ้เดินทางไปหาเล่าปี่ ทางฝั่งของโจโฉก็มีขุนนางและแม่ทัพขอให้ฮ่องเต้ออกคำสั่งสังหารกวนอูซะ พอคำสั่งออกมาพี่ราบส่งข่าวก็กระจายคำสั่งนั้นออกไป เหล่าบรรดาแม่ทัพประจำด่านต่างๆ ก็รับคำสั่งเป็นที่เรียบร้อย เมื่อกวนอูเดินทางมาถึงด่านแรก ขงซิ่วนายด่านที่ได้รับคำสั่งให้จัดการกวนอูก็สั่งทหารปิดล้อมเอาไว้ แล้วจับพี่สะใภ้แยกออกไป กวนอูทำการขัดขืนการจับกุม และคว้าง้าวฟาดฟันเหล่าทหารจนล้มระเนระนาด ขงซิ่วไม่รอช้าปรีเข้าหาดวลตัวต่อตัวกับกวนอู จากนั้นกวนอูรีบอาศัยจังหวะขึ้นม้าและควบตามพี่สะใภ้ไป ตามมาจนทันในตรอกแคบๆ กวนอูสังหารทหารสองคนที่หิ้วนางหนีมา จากนั้นขงซิ่วตามมาทันจึงปะทะกันตัวต่อตัวในตรอกแคบๆนั้นง้าวของกวนอูเสียเปรียบทวนของขงซิ่วเดี๋ยวติดซ้ายเดี๋ยวติดขวากวนอูจึงเปลี่ยนวิธีการจับขงซิ่วเสียเปรียบกวนอูฟันทวนขาดเป็น2ท่อนแต่ขงซิ่วก็อาศัยจังหวะเหยียบง้าวจนหักเช่นกันก่อนที่กวนอูจะถามขงซิ่วไปว่าเจ้าอยากจะฆ่าข้านักใช่ไหมขงซิ่วตอบว่ามันเป็นราชโองการข้าขัดคำสั่งทางการไม่ได้ก่อนที่จะถูกกวนอูสังหารกวนอูพาพี่สะใภ้เดินทางต่อในค่ำคืนนั้นขณะแวะพักม้ากวนอูได้ให้มีดกับนางไว้เพื่อใช้ป้องกันตัวนางเห็นว่าที่ด้ามมีดมีการสลักอักษรเดียวกับมีดที่เคยมีคนสังหารทหารที่หน้าบ้านนางประกอบกับตอนที่กวนอูโดนโจโฉวางยาเผลอพูดความในใจออกมาทำให้นางเริ่มมั่นใจว่าครั้งนั้นเป็นกวนอูที่ช่วยนางเอาไว้แน่ๆแต่นางก็ยังไม่ได้พูดอะไรกับเขากวนอูพาพี่สะใภ้เดินทางมาถึงเมืองลกเอียงมาถึงก็เจอกับฮันฮกซึ่งเคยเป็นดั่งพี่น้องร่วมทำศึกด้วยกันมาฮันฮกเคยเสียทั้งบ้านทั้งครอบครัวจึงไม่ได้รบราฆ่าฟันคนอีกแล้วกวนอูลองชวนเขากลับไปทำงานด้วยแต่เขาก็ปฏิเสธพร้อมกับบอกว่าท่านอยู่ที่นี่ก็ดีอยู่แล้วทำไมต้องกลับไปอีกฮันฮกเองก็ไม่สามารถขัดราชโองการได้เช่นกันถึงแม้ว่ากวนอูจะเป็นเหมือนพี่น้องเขาจำเป็นต้องหยุดกวนอูที่นี่เขาหันกลับมาแล้วใช้เข็มอาบยาพิษกวนอูรู้ดีครับแต่ก็ไม่หลบฮันฮกตกใจและรีบถามกวนอูไปว่าทำไมท่านถึงไม่หลบทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าเป็นเข็มอาบยาพิษกวนอูพูดว่าเราไม่ใช่คู่อาฆาตกันแต่เป็นดังพี่น้องที่ข้ายอมเจ้านั้นก็เพื่อให้เรานั้นขาดกันจากนั้นกวนอูก็หยิบดาบของฮันฮกขึ้นมาฟันเขาแต่ฮันฮกเองก็ไม่หลบเช่นกันก่อนที่จะลาโลกเขาพูดว่าเราเป็นดั่งพี่น้องจะให้ข้าฆ่าพี่ได้ยังไงและก็สิ้นใจจากนั้นเหล่าทหารของเขาก็กรูกันเข้ามาและก็ทำการปะทะกับกวนอูตอนนี้กวนอูเสียเปรียบมากเพราะว่าสู้ไปยาพิษก็ออกฤทธิ์ไปกวนอูสู้จนเกือบหมดสภาพในนี้เป็นโรงเก็บอาวุธทำให้มีอาวุธใช้อย่างมากมายกวนอูสู้จนเหลือคนสุดท้ายเขาพยายามที่จะสังหารกวนอูและดูเหมือนว่ากวนอูเองก็ไม่มีเรี่ยวแรงที่จะขัดขืนแล้วแต่พี่สะใภ้ช่วยกวนอูเอาไว้และพาเขาหนีไปพักฟื้นกับนักบวชบนภูเขาท่านนักบวชชื่อว่าเผาเจ๋งได้ช่วยรักษากวนอูจนหายดีแต่ก็สลบไปถึง10วันโดยมีพี่สะใภ้ช่วยดูอาการอย่างใกล้ชิดกวนอูฝากพี่สะใภ้ให้ท่านนักบวชพาไปส่งหาท่านเล่าปี่ส่วนตัวเองจะล่อพวกทหารที่ติดตามไปอีกทางและที่นี่คือด่านกีสุยกวนเป็นด่านที่3ที่กวนอูจะต้องผ่านมีนายด่านชื่อว่าเปียนฮีหรือว่าเปียนฮีประตูด่านปิดลงพร้อมการต่อสู้เปิดมาอีกทีกวนอูเก็บทั้งด่านต่อมาข่าวการเสียชีวิตของนายด่านก็ถึงหูโจโฉโจโฉจึงพูดในที่ประชุมว่าอธิบายได้ไหมว่าเพราะอะไรทำไมถึงขัดคำสั่งข้าเขาทูคุกเข่าลงและพูดว่านี่เป็นคำสั่งของเขาเองถ้าจะลงโทษก็ลงโทษเขาแต่ทุกคนก็คุกเข่าลงพร้อมกันหมดพร้อมกับบอกว่านี่เป็นคำสั่งของพวกเขาเองคือพร้อมใจกันรับผิดเพราะทุกคนคิดว่าไม่สมควรปล่อยกวนอูไปแล้วถ้าโจโฉจะประหารทั้งหมดเนี่ยมันก็คงจะเยอะไปนะโจโฉชักกระบี่ออกมาเพื่อที่จะลงโทษแต่เตียวเลี้ยวก็ได้ห้ามโจโฉเอาไว้ตัดกลับมาที่กวนอูยังคงเดินทางต่อไปครับมาถึงในเมืองก็พบว่าไม่มีชาวบ้านอยู่เลยแม้แต่คนเดียวแต่มีชายคนนึงอยู่ในเมืองกวนอูเลยถามไปว่าเจ้าเมืองนี้อยู่ที่ไหน ข้าได้ข่าวว่าเขานั้นเป็นคนเลวชายคนนั้นได้ตอบกลับมาว่าเขาได้ฆ่าเจ้าเมืองไปแล้วเพราะเจ้าเมืองชอบกดขี่ประชาชนแล้วตอนนี้เขาก็คือเจ้าเมืองคนปัจจุบันมีชื่อว่าอองเซ็กโดยอองเซ็กได้ให้ชาวบ้านไปอยู่ในที่ปลอดภัยก่อนเพราะไม่อยากให้การต่อสู้นี้มีผลกระทบกับชาวบ้านและเขามีหน้าที่ที่จะหยุดกวนอูที่นี่ตามราชโองการแต่กวนอูไม่ยอมสู้ด้วยเพราะอองเซ็กก็ถือว่าเป็นคนดีคนหนึ่งแต่ด้วยภาระหน้าที่อองเซ็กจำเป็นต้องทำครับกวนอูก็ไม่มีทางเลือกที่จะต้องป้องกันตัวอองเซ็กบุกจนเหนื่อยแต่ก็ทำอะไรกวนอูไม่ได้กวนอูเอาง้าวแทงลงดินก่อนที่จะจากไปอองเซ็กลุกขึ้นหยิบง้าวของกวนอูพร้อมกับพูดว่า2วันที่แล้วเขาได้ให้ทหารไปจับตัวนักบวชและก็พี่สะใภ้เอาไว้แล้วแล้วอองเซ็กก็บอกให้กวนอูไปมอบตัวซะไม่งั้นทั้งสองคนนั้นอาจจะอดตายก็ได้นะกวนอูพยายามถามอองเซ็กว่าจับตัวสองคนนั้นไปไว้ที่ไหนแต่อองเซ็กก็ไม่ตอบพร้อมกับปล่อยง้าวร่วงลงมาฟันคอตัวเองขาดเหลือเพียงร่างไร้วิญญาณกวนอูไม่มีทางเลือกเลยเข้าไปถามชาวบ้านแต่ชาวบ้านกลับโกรธแค้นครับที่กวนอูฆ่าเจ้าเมืองของพวกเขาซึ่งจริงๆแล้วเป็นอองเซ็กเองที่ฆ่าตัวตายมากกว่าแต่ก็คืออองเซ็กเนี่ยเขาเป็นเจ้าเมืองน้ำดีครับชาวบ้านเลยรักเขาทำให้กวนอูโดนชาวบ้านรุมปาหินใส่ก่อนที่เตียวเลี้ยวจะเข้ามาห้ามเอาไว้ซึ่งคนที่มาด้วยก็คือโจโฉตอนนี้โจโฉเดินทางมาด้วยตัวเองครับพร้อมกับกองทหารส่วนตัวพร้อมกับจับทหารของอองเซ็กและพวกชาวบ้านมาเพื่อประหารเพราะไม่ว่ายังไงคนพวกนี้ก็ไม่ยอมบอกว่าจับพี่สะใภ้ไปไว้ที่ไหนแต่กวนอูบอกว่าต้องไม่มีใครตายแต่โจโฉยืนยันครับว่าถ้าไม่ปิดปากให้หมดแล้วข่าวรั่วไหลออกไปว่ากวนอูแม่ทัพใหญ่ถูกชาวบ้านรุมประชาทัณฑ์ชื่อเสียงของกวนอูเละเทะแน่นอนแต่กวนอูก็ยังยืนยันครับว่าถ้ามีใครตายเขาจะฆ่าโจโฉแบบจริงจังโจโฉจึงสั่งปล่อยทุกคนแล้วก็สั่งห้ามใครพูดเรื่องนี้เด็ดขาดไม่งั้นจะเก็บทั้งเมืองโจโฉตามหาท่านนักบวชและก็พี่สะใภ้จนเจอตอนนี้โจโฉมีบุญคุณกับกวนอูอีกครั้งและทางโจโฉจะยอมส่งพี่สะใภ้ของกวนอูกลับไปหาเล่าปี่แต่ว่าบุญคุณต้องทดแทนครั้งนี้จะมีศึกครั้งใหญ่ข้าศึกกว่า 200,000 คนโจโฉอยากให้กวนอูมารบและก็ทำลายข้าศึกสัก 20,000 คนที่เหลือเนี่ยจะถอยไปเองกวนอูอยากรู้ครับว่าถ้าช่วยข้า 20,000 คนแล้วจะทำไงต่อโจโฉก็บอกว่าเราจะชนะและรวมแผ่นดินทางตะวันตกได้ทีนี้ทุกคนก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขแต่กวนอูคิดว่าถ้าฆ่า 20,000 คนจะไม่ยิ่งทำให้คนเกลียดกันหนักเข้าไปกว่าเดิมหรอโจโฉบอกว่าแต่นี่เป็นราคาที่ถูกที่สุดแล้วนะสำหรับการที่จะซื้อความสงบสุขแต่กวนอูคิดว่าถ้าเขาลอบสังหารแม่ทัพล่ะไม่จำเป็นต้องรบกันด้วยโจโฉบอกเยี่ยมถ้าทำแบบนั้นได้เจ้าก็จะช่วยชีวิตคนอีก 20,000 คนได้เลยนะกวนอูตกลงทำงานสุดท้ายให้กับโจโฉแต่มีข้อแม้ว่านี่ขอเป็นงานสุดท้ายแล้วจริงๆนะแล้วก็ขอให้โจโฉเลิกตื้อเขาสักทีแต่ในใจโจโฉคิดว่ายังไงก็จะทำให้กวนอูยอมตกลงมาทำงานให้จนได้เลยนะจากนั้นโจโฉก็ให้กวนอูมาส่งพี่สะใภ้ข้ามแม่น้ำกลับไปหาเล่าปี่แต่พี่สะใภ้นางได้รู้ความจริงหมดแล้วครับว่ากวนอูเคยช่วยนางไว้และกวนอูเองก็หลงรักนางมานานแล้วก่อนที่จะได้เจอกับเล่าปี่ซะอีกนางพูดว่าถ้าถึงลู่หยางนางจะขอให้เล่าปี่ยกนางให้กับกวนอูแทนกวนอูช็อกหนักมากบอกเฮ้ยไม่ได้เจ้ากำลังจะเป็นเมียพี่ข้าแต่นางบอกว่า ตอนนี้คนที่นางต้องการคือกวนอูมากกว่าเพราะกวนอูเสี่ยงชีวิตช่วยนางมาตั้งหลายครั้งนางพูดว่าทำไมถึงไม่เคยเล่าให้นางฟังมาก่อนหน้านี้ว่าเป็นคนช่วยนางเอาไว้นางคิดว่าเล่าปี่เป็นคนใจกว้างถ้าไปพูดกันตรงๆว่าเราทั้งสองคนรักกันเขาน่าจะเข้าใจนะแต่กวนอูคิดว่าแบบนี้มีปัญหาแน่ๆครับเพราะไม่อยากผิดใจกับเล่าปี่จึงบอกพี่สะใภ้ไปว่างั้นถ้าเป็นอย่างนั้นข้าขอไม่กลับไปแล้วกันนะทีนี้พี่สะใภ้กลัวว่ากวนอูจะไปอยู่กับฝั่งโจโฉครับนางจึงเอามีดขึ้นมาขู่ฆ่าตัวตายกวนอูรีบห้ามนางไว้แต่ตอนนี้พี่สะใภ้กำลังคิดว่าจะหยุดกวนอูยังไงนางจึงแทงไปที่เขากวนอูรับมีดนั้นไว้ครับแล้วก็ถามนางไปว่านี่ข้าไม่มีทางเลือกนอกจากต้องตายอย่างนั้นเหรอนางไม่ตอบอะไรครับก่อนที่เขาจะดึงมีดมาแทงที่ตัวเองตอนนี้พี่สะใภ้ตกใจมากนางล้มลงกวนอูบอกว่าฝากบอกพี่เล่าปี่ด้วยว่ากวนอูตายแล้วคือกวนอูเอาจริงๆเนี่ยเขาตั้งใจจะทำงานนี้ให้โจโฉเป็นงานสุดท้ายก่อนที่เขาจะขอลาไปใช้ชีวิตอย่างสงบนะครับแล้วกวนอูก็บอกนางต่อครับว่าเขาไม่มีวันที่จะทำให้เล่าปี่ผิดหวังคือแม้แต่หญิงอันเป็นที่รักกวนอูก็ยอมให้กับเล่าปี่หรือไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะครับสำหรับกวนอูแล้วเล่าปี่คือที่สุดแต่เรื่องมันไม่เป็นอย่างที่คิดครับทั้งคู่ถูกซุ่มโจมตีกวนอูพยายามช่วยแต่ไม่ทันทำให้พี่สะใภ้ถูกธนูปักกลางอกเสียชีวิตณที่เกิดเหตุโจโฉรีบเข้ามาดูครับว่าเกิดอะไรขึ้นก็ได้รู้ว่าพระเจ้าเฮียนเต้เป็นคนสั่งให้สังหารกวนอูพร้อมกับบอกให้โจโฉปล่อยวางเรื่องกวนอูสักทีโจโฉโมโหมากครับแต่เขาก็ยังไม่ได้ทำอะไรต้องเก็บอารมณ์เอาไว้ขณะที่กวนอูพยายามขัดขืนสุดชีวิตก่อนจะมุ่งหน้ามาหาพระเจ้าเฮียนเต้ขณะที่ทุกคนพยายามขวางเอาไว้โจโฉปรีเข้ามาแล้วสั่งว่าใครแตะต้องกวนอูคนนั้นตายสถานเดียวกวนอูใช้โอกาสนั้นพุ่งไปหาพระเจ้าเฮียนเต้แต่โจโฉก็รีบเข้ามาขวางเอาไว้พระเจ้าเฮียนเต้ประกาศต่อหน้าทุกคนว่าเจ้าฆ่าข้าไม่ได้ข้ามีประกาศสิทธิ์กวนอูตอบไปว่าเจ้ามีประกาศสิทธิ์แต่ข้ามีดาบก่อนที่จะลงดาบโจโฉก็ห้ามเอาไว้อีกครั้งแล้วพูดว่าเจ้าฆ่าองค์จักรพรรดิไม่ได้ไม่งั้นบ้านเมืองจะวุ่นวายกว่านี้คนต้องล้มตายอีกมากเพื่อที่จะสร้างราชวงศ์ใหม่วันใดที่บ้านเมืองสงบข้าจะเป็นคนฆ่าจักรพรรดิด้วยตัวเองและข้าเป็นคนรักษาคำพูดเสมอโอ้โหตอนนี้คือองค์จักรพรรดินี่หน้าซีดเลยครับแต่กวนอูพูดว่าโลกมันไม่สงบทุกวันนี้ก็เพราะท่านนั่นแหละคือถ้าเป็นปกตินะครับคนอื่นเขาจับกวนอูได้แล้วไม่ยอมมาร่วมมือด้วยเขาก็ประหารทิ้งก็จบไงแต่โจโฉไม่ทำให้มันง่ายอย่างนั้นครับมันเลยวุ่นวายกันขนาดนี้กวนอูโมโหแล้วก็นำร่างของพี่สะใภ้กลับไปหาเล่าปี่จากนั้นเป็นเวลา 20 ปีต่อมากวนอูถูกซุนกวนจับตัวได้และถูกประหารชีวิตและก็ส่งหัวกลับมาให้กับโจโฉโจโฉจึงจัดพิธีศพให้กับกวนอูอย่างยิ่งใหญ่แล้วใช้อุบายนี้ทำให้เล่าปี่เปิดศึกใหญ่กับซุนกวนจบกวนอูเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์หนังเรื่องนี้เน้นถ่ายทอดเรื่องราวของทางโจโฉและก็กวนอูนะครับใครที่ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกแล้วกันแต่ว่าผมบอกแล้วนะครับว่าผมเล่าเฉพาะในหนังเท่านั้นผมไม่อิงจากในประวัติศาสตร์เข้ามาเพราะว่าอันนี้เป็นการสปอยหนังแล้วก็จานมิกเนี่ยฮะคือไอดอลผมเองผมดูทุกคลิปเลยนะแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด sub เจอกันครับ